โอเคครับ และนี่อยู่ที่ทะเลแคริบเบียน
อืม
เดี๋ยวมาดูว่า เศษซากปรักหักพัง นี่เป็นยังไงบ้าง นี่กันหนึ่ง ตามมาดูต่อ นี่เป็นไม้ยุคเจ็ดศูนย์ เป็นของ มะฮอกกานี แข็งแรงทนทาน ทาสีด้วย ไปต่อนะฮะ Let's go จริงๆที่แห่งนี้มีประมาณ สามสิบ ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ด้านหน้าและพื้นที่ด้านหลังอย่าง อย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นบันไดแบบสูงๆ ชันๆ แนว modern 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 และมีการปูลายด้วยหอย
หอยอะไรวะ
เป็นเปลือกหอยแมงภู่
นิวละ
นิวซีแลนด์
นิวคาสเซิล
อืมตามนั้น เราก็จะนั่งเรือยอชต์กันกลับละ เพราะว่าเราใช้เวลากับที่แห่งนี้ในการสำรวจทรัพยากรต่างๆทางธรรมชาติมาอย่าง มากมายและยาวนาน ซึ่งเราก็เหนื่อย เราต้องการที่จะพักผ่อนกันเป็นอย่างมาก
แล้วก็ควรต้องพักผ่อนแล้ว อะไร
อันนี้เป็นไม้กรีนวูด ไม้กรีนวูด จะลักษณะของไม้พันธุ์นี้จะเป็นสีเขียว ดูได้ สีเขียว
อืม แล้วเนี่ย
อันนี้ไม้เมเปิล
เฮ้ย เมเปิลไม่ได้มีห้าแฉกเหรอ
อันนี้พันธุ์ใหม่ เอ้ยไม่ใช่พันธุ์ใหม่ พันธุ์ใหม่อาจจะมีห้าแฉก แต่ว่าอันนี้เป็น เราอยู่แคริบเบียนไง นี่จะเก่าๆ